เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรี หนึ่ง ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนางพงเพชรจุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี สอง ให้แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งนายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิรพรสินธุไพรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายปานปรีย์ พหิทธานุกรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนายอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป